สวัสดีครับ ผมเด็กชายหัวฟูครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับวิดีโออันใหม่ในช่องของผมนะครับ วันนี้ dakota มาที่ใดที่หนึ่งที่น่ากลัวมาก แต่ว่า dakota ไม่ได้มาคนเดียว dakota มีแขกรับเชิญสุดพิเศษก็คือ คุณชิกกี้พายวันนี้
สวัสดีค่ะชิคกี้
dakota และ chickypie จะเข้าไปประชนภัยในบ้านร้างสุดน่ากลัว มันน่ากลัวมากเลย
ไม่ได้เข้าไปอย่างเดียวนะคะทุกคน เราจะเข้าไป
จับผี
เราอย่าพูดคำนี้แรงนะ
ใช่ถ้าเราพูดแรงเกินไปเขาอาจจะมาเอาเราก็ได้
ใช่ chickypie มีเครื่องจับ
โอเคนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปผจญภัยกันนะครับ ถ้าใครยังไม่กดติดตามช่อง dakota นะครับ กดติดตามได้เลยนะครับ หรือว่าใครยังไม่ติดตามคุณ chickypie นะครับ ก็กด
กดติดตาม chickypie ก่อนนะคะ
ทำไมก่อนทำไม chickypie ก่อนล่ะ
ก็ chickypie ก่อนแล้วค่อย dakota ไงคะกดติดตามทั้งสองคนนั่นแหละเพราะว่าเรามีวิดีโอสนุกสนุกมาฝากทุกคนเยอะมากเลย
โอเค ใช่ครับ ใช่ครับเยอะมากเลยครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้านล่างจะได้มีแจ้งเตือนบอกเมื่อวิดีโออันใหม่อัปโหลดนะครับ
chickypie เตี้ยจังเลยอะ
<laughs> โอเค มุมบนก็ได้ โอเคนะครับ
โอเคไป
อุ้ยโอเคไป chickypie ก็ได้เอาเครื่องมือมานะครับ ซึ่งเครื่องมืออันนี้ก็คือ
นี่ค่ะเครื่องมือจับผี
โอเค
มาดูกันว่าในบ้านร้างเนี่ยมันมีผีจริงหรือเปล่านะคะ
จะมีจริงหรือเปล่ามาดูกัน
โอเค
ใครอยากดูวิดีโอของช่อง chickypie ก็ไปดูช่อง chickypie นะครับ เพราะเราใช้กล้อง 2 อัน
ข้างใน
ในการจับผีวันนี้นะครับ โอเค chickypie เราเดินมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โอเค นานมาก แล้วก็ dakota เราต้องเดินไปด้วยกันเพราะchickypie ก็รู้สึกกลัวแล้วก็นี่เครื่อง ยังไม่ได้ทำงานนะคะนี่ค่ะทุกคนค่ะchickypie ค่ะโอเค
โห
ชิคกี้พายสักพักค่ะตอนนี้ chickypie
เราจะเข้าไปข้างในแล้วนะฮะ ด้านในมันน่ากลัวมาก มันเป็น
เข้าไปข้างในละ dakota เข้าไปข้างในไป
ไป
chickypie
เรามาดูกันนะครับว่าด้านในมันเป็นยังไงบ้าง อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร chickypie อะไร
มันเหมือนมีอะไรบางอย่างอะ dakota ลองจับดูสิchickypie เริ่มกลัว เราไปชั้นล่างก่อนดีกว่านะคะตาม chickypie มาค่ะ
โอเค เราก็ต้องจะตาม chickypie ไปนะ
โอเค โอ้ บ้านแบบมันเหมือนรีสอร์ทเนาะ
ใช่ใหญ่มากเลยอ่ะ
รีสอร์ทแบบใหญ่มากแล้วมีแต่ไม้สัก ชิคอยู่นี่
ขอโทษ
โอ๊ย ได้ยินเสียง
เสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้เราต้องพูดเบาๆ
ใช่เอ๊ะ เสียงอีกแล้วอ่ะ มันน่ากลัวมากเลยทุกคน ดูดิ แอปนี้มันโชว์ด้วยว่ามันมีผีอยู่ทางเนี้ย ดูตรงนั้นดูตรงนั้น เสียงอะไรวะ เราจะเดินเข้าไปในนี้ ไม่รู้ทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่าแต่ว่ามันมีจุดอยู่ตรงนี้ซึ่งมันแปลว่ามันต้องมีอะไรอยู่ตรงนี้แน่นอน ฮัลโหล โอเคมันไม่มีอะไรในนี้เลยเฮ้ย อะไรอะ อะไรสีดำอะ อะไรสีดำ chickypie อยู่ไหน chickypie chickypie
เฮ้ยเราตกใจหมดเลยอะ
โอ้ยเมื่อกี้มันมีอะไรดำๆก็ไม่รู้ขึ้นมาอย่างนี้มันมีอะไรขึ้นมาอีกแล้วอ่ะดูสิ
จริงเหรอ
มันเป็นจุดอะ ฮะอะไร chickypie อะไร
มันแจ้งเตือนมันต้องเจออะไรบางอย่างนะ ชีแบบกลัวมากทำไมต้องทำด้วย dakota เข้าไปดูในห้องน้ำนะ นะคะ dakota ชี้ใครเข้าไปก่อนนะ
โอเคโอเค
โอเค โอเคชี้ใครไม่ได้กลัวค่ะแต่ว่าตกใจนิดหน่อย อ้าว dakota สู้ๆนี่ dakota กำลังเปิดนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวchickypie ดูว่า
มีอะไรไหมอะ
ข้างในมันมีอะไร chickypie สแกนดูนะคะ ไม่มีอะไรนะคะทุกคน
ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม มันเหม็นมากเลยchickypie เหม็นมาก
ตาก็จะถ่ายด้านโน้นนะคะ
ผู้ชมเห็นอะไรไหมเพราะว่า
นี่มันคาบกู
น่ากลัวมากเลยchickypie
เนี่ยทุกคนเห็นไหม โอ้ย ว่าเป็นงูอันนี้มันเป็นงูเล็กนะ มันไม่ค่อยใหญ่ dakota จับดูสิมีงูแน่ เสียงจับ มันสยองมากอะ
ถ้าเราตกลงไปนี่เจ็บ
ทุกคนคะ
มากเลยนะ
ชีพายขอย้ำนะคะ ว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ใช่ไหม
อะไรอะ
เสียง
อะไรอีกอะเสียงอะไรอะ
ใช่เหรอ อะไรอะ ดิ้นได้อะ ดู ทุกคนเห็นอะไรดิ้นไหม มันคืออะไรอะ ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวชิคกี้พายจะซูมเข้าไปใกล้นะคะ อ๋อไปไหม
อะไรอะ
เครื่องสแกนชิคกี้พาย
สแกนเร็ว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 
เออมันเป็นตะกร้าทุกคน อุ้ย dakota มันมีเชือกด้วย มันต้องมีคนมา
ทำอะไรที่นี่
มันต้องมีคนมาแขวนคอ
มันเป็นลูกแขวนคอด้วยอะ
ใช่
ดูสิทุกคน
เนี่ย
ไม่ ไปอย่างนี้ เฮ้ย ไปทางนั้นไม่ได้ไปทางนั้นไม่ได้ เฮ้ยบันได
ชิบหายเจอข้ามงูอีกแล้วอ่ะเฮ้ยแต่อันนี้ใหญ่มาก
ข้ามงูอีกแล้ว ใหญ่มากเลย
แล้วก็มันต้องเป็นงูหลามแน่เลยอ่ะ
ไม่ เฮ้ย
เฮ้ยไปดีกว่าเดี๋ยว
อะไรฮะ อะไรอยู่นั่นน่ะ
นั่นอะไรดำๆอ่ะ
มีกระดาษด้วย
มีใครเขียนอะไรหรือเปล่า มีใครเขียนอะไรหรือเปล่า
ภายในโกดัง
ภายในโกดังโกดังอะไรอ่ะ dakota
อะไรอะ
อันนี้มันเป็นแบบบ้านเนี่ยเห็นไหมคะ นี่มันเหมือนเป็นแบบบ้านอะภายในโกดังแล้วก็นี่ก็จะเป็นทีวี นี่ทุกคนเขาเขียนรายละเอียดไว้หมดเลย เห็นไหมคะ
ถ้าเราอาจจะใช้อันนี้ออกได้ เพราะว่ามันเป็นแผนที่
ใช่ ใช่ถือไว้ที่ไทยก่อน เราจะได้ดู เพราะเราเอาไปไม่ได้ โอเคเราเก็บไว้ที่เดิมเพราะว่าเราไม่อยากให้เขาตามเราไป เราถ้าเราดูจากแผนที่ตรงนี้แล้วกัน โอเค
อะไรchickypie อะไรอะ
มันในกระดาษนั้นน่ะมันเหมือนมันมีเลือดอ่ะ
ใช่
มันต้องมี
มันต้อง
อะไรเกิดขึ้นที่นี่
แน่นอน ไม่งั้นเขาคงไม่ทิ้งรีสอร์ทอะไรหรูหราขนาดนี้ไว้อย่างนี้หรอก
ทุกคนคะเดี๋ยวchickypie จะเข้าไปดูด้านโน้นเดี๋ยว
เราก็จะตามไปนะแต่จะตามไปแบบ
เดี๋ยวชิคกี้พาย
กันจริงมากกลัว เงียบไว้นะ อย่าพูดอะไรนะเงียบไว้ ถ้าใครอยากดูมุมมองchickypie กับเครื่องมือchickypie นะฮะไปดูวิดีโอchickypie เพราะว่า dakota มีอยู่แค่2มือไม่สามารถถือได้ทุกอย่างนะฮะ โอเคchickypie พร้อมยัง
chickypie จะเข้าไปใน ห้องน้ำก่อน รอไหม
chickypie เร็วเร็วเร็ว โอ้ย น่ากลัวมาก เมื่อกี้ผี มันมีจริง มันมีจริง
ชี้จะออกแล้วเดินไม่ไหวแล้ว
ก็ มันน่ากลัวมากเลยนะเพื่อน chickypie มันน่ากลัวมากเลย
ชิบะชิบะขอสั่นเลยแล้วกูจะ
ผีมันมีจริงครับ dakota ขอย้ำมาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอย่าลบหลู่เลยนะครับ ก็ dakota กับchickypie หวังว่าทุกคนจะชอบวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ ถ้าไม่ชอบกดแชร์ให้ทุกคนไม่ชอบกับมึงด้วยแล้วก็ อย่าลืมติดตามช่องchickypie นะฮะ แล้วก็ไปดูวิดีโออีกมุมมองหนึ่งของchickypie นะครับchickypie กลัวมากเลยครับขาสั่นจริงๆแล้วก็ ใช่ครับติดตามchickypie แล้วก็ติดตาม dakota ครับมันสำคัญมากเลยครับเพราะว่าพอดี dakota กับchickypie พอดีทำวิดีโอ เยอะมากบ้าบอมากฮามากครับห้ามพลาด
สนุก
สนุกมาก
สนุกมันทะลึ่งสุดโหดมันไม่เป็นประโยคแล้วอะ
ก็
กลับบ้าน
กลับบ้านกันเถอะchickypie กลับบ้านกลับบ้าน